สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในเกม Pet Simulator อีกแล้ว หลังจากที่เราขายสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ไปนะคะ เราก็ได้เงินมาเยอะมากเลยนะคะที่ 51 ล้าน billion ซึ่งวันนี้เราจะใช้เงินที่เราได้มาช้อปปิ้งหาซื้อตัวใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูที่ตลาดกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีใครมาขายอะไรบ้าง เราไปดูกันดีกว่าว่าเขามาขายอะไรกันบ้างนะโอ้ตู้นี้น่าสนใจเลยค่ะ เป็นตัว Anime Unicorn ตัวนี้ตอนนี้ยังสามารถที่จะเปิดสุ่มได้อยู่ว่าราคานี้แพงเกินไปนะคะ ก็น่าสนใจเหมือนกันเนาะ แล้วก็อู้ มีน้องแมว Scary Cat ตัวนี้ในราคา 30 billion จริงๆแล้ว Scary Cat เนี่ยราคาสามารถลงมาได้ที่ 20 billion ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ 50 billion ก็ยังถือว่าแพงเกินไปนะ เดี๋ยวไปดูตู้อื่นกันก่อนดีกว่านะคะยูนิคอร์นตัวนี้นะคะเป็น Dark Matter ด้วย ถือว่าราคาโอเคนะ เพราะว่าตอนที่เราขายเราขายแพงกว่านี้มาก อันนี้ราคาโอเค ตัว Elf Exclusive ตัวนี้ก็เขาขายแค่ 545 ล้านนะ ตัวข้างหน้าเมื่อกี้ขายตัวเดียวกันเลย นี่ขายแค่ 200 กว่า บูธนี้ขายตัว Exclusive เยอะมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่ตัว Exclusive นะ เราอยากได้ตัวใหญ่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกโซนกันเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ ขายอะไรบ้าง อันนี้เราก็ทำได้นะ น่าจะเป็น medical นะ ก็ราคาไม่แพงมากนะคะ พอมีตังค์แล้วอะไรก็ดูไม่แพงไปหมดเลย <laughs> เฮ้ยอันนี้น่ารัก แต่ขายแพงไปหน่อยนะคะ ตัว Exclusive Fairy Queen นะ โอ้ไม่มีตัวใหญ่แล้วว่า มีแต่ตัวธรรมดาแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาตลาดอื่นกันดีกว่านะคะ การที่เราจะไปเจอของที่เราต้องการเนี่ย บางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนตลาดไปเรื่อยๆนะคะ เปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆ เข้าแล้วก็ออกแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ได้ตัวสัตว์เลี้ยงที่เราต้องการนะ เมื่อกี้ไปดูมาแล้วไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะคะ มีตัวใหญ่ที่เราเห็นอยู่เมื่อกี้นิดหน่อย แต่ว่าราคาแอบแรง โอเค ตลาดที่ 2 มาลุ้นกันว่าจะมีของน่าสนใจหรือเปล่า ตื่นเต้นเลย ถ้ามีตัวที่เราอยากได้ขึ้นมาทำยังไงเนี่ย ขอราคาดีๆแล้วกันนะ ตลาดนี้ดูคึกคักเหมือนกันนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่คึกคักที่สุด โอ้ มีคนมีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่เยอะเลยค่ะ เขามีน้องแมวแล้วก็น้องเพนกวินด้วย เรามาดูกันว่าเขาขายอะไรบ้าง อุ๊ย เอ้ย นี่ไง เขาขายสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ โอ้เขาขายตั้ง 66 billion โอ้โห น้องแมวตัวนี้ค่ะทุกคน น้องแมวตัวใหญ่ตัวนี้นะคะ ตอนนี้เขาขายราคา 130 billion แล้วเหรอ โอ้ ขายแพงเหมือนกันนะคะเนี่ย โอ้ นี่ตั้งขายราคาสูงกว่าเราอีก นี่เราขายไปในราคาแค่ 51 billion นะเนี่ย โอ้มีตัว Exclusive ตัวอื่นน่ารักน่ารักเยอะแยะเลยค่ะ เอ้า เหมือนมีคนคุยกับเรา คุณจะซื้อไหมเอาตอบเขาไปหน่อยว่าบอกไม่ซื้อ อ่ะ พอเราบอกว่าไม่เขาก็เดินหนีไปเลย นี่มาจาก Hardcore หมดเลยค่ะ โอ้ อันนี้มีขายตัวใหญ่แต่รู้สึกว่าเขาตั้งราคาได้ใกล้เคียงกับตัวเมื่อกี้ที่เราเห็นเหมือนกันนะในตลาดเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีตัวสีทองตรงนี้ด้วย นี่แล้วก็มีตัว Exclusive บางตัวนะคะ มีเจ้าหมู เราคงต้องซื้อสักตัวแล้วแหละ โอ้ มีตัวนี้นะคะ 13 ตัวนี้ก็ดีนะคะ 2 ตัวมีตัว Golden ด้วยนะคะ กับตัวธรรมดา เดี๋ยวไปดูอีกโซนหนึ่งดีกว่า นี่ตอนนี้ยังไม่กล้าตัดสินใจเลยนะ ถึงจะมีเงินเยอะแต่ว่าเราก็ยัง ลังเลอยู่นะคะ ว่าเราจะซื้อดีไหมนะ ยังไม่มีตัวไหนถูกใจนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเปลี่ยนตลาดดูนะคะ ตลาดที่ 3 ค่ะ มาดูกันว่าเขาขายอะไรบ้าง โอ้ ตลาดนี้คึกคักกันเลยค่ะ คนเยอะมากเลย ดูสิ โห มีคนมีตัวใหญ่ๆเยอะแยะเลยค่ะ นี่สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่น่ารักมาก หลายตัวเลย ตัวนี้ก็สวยนะคะ โอ้ยตัวนี้เป็นตัวแบบตุ๊กตา เป็นแมวตุ๊กตานะคะ แต่ตัวนี้เป็นสีทองด้วย โอ้ โอ้ย น่าสนใจมากเลยค่ะ อู้ มีตัวนี้ด้วย สวยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าเขาขายอะไรกันบ้าง อันนี้ก็เป็นยูนิคอร์นกับเพกาซัสหรือเปล่า นี่เพกาซัส ราคาก็โอเคนะคะ ไม่ได้แรงมาก ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้น่าจะมาจาก Pixel World นะคะ อันนี้ก็เราก็มีแล้วนะคะ เดี๋ยวขอดูด้านนี้หน่อย อุ๊ย ตัวนี้ แต่มันขายแพงอ่ะ ตั้ง 75 billion เนี่ย มันคือตัวนี้นะคะ คือตัวที่เปิดได้ในแพ็คเท่านั้นน่ะนะคะ นี่เราจะเห็นได้ว่ามันยังสามารถที่จะซื้อแล้วก็เปิดเพิ่มได้อยู่นะคะ ในอีเวนต์นี้นะคะ ส่วนแอนิเมะเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะมาเปิดเพิ่มได้อยู่ คิดว่าถ้าเราซื้อในราคาที่เขาเสนอมาน่าจะไม่คุ้ม แต่ตัว Hack Cat นี่ก็น่าสนใจนะคะ โอเคค่ะทุกคนเราเห็นบูธนี้นะคะ ซึ่งสิ่งที่เราสนใจตอนนี้นะคะ ก็คือตัวเอลฟ์ตัวนี้นะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างแพงเกินไป แต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งที่เราสนใจก็คือ Hack Cat ซึ่งตอนนี้เนี่ยตู้ที่เขาเปิด Hack Cat เนี่ยมันไม่มีแล้ว ตอนนี้เขาขายอยู่ที่ 30 billion เดี๋ยวเราจะมาลองต่อราคาดูนะคะ ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาจะอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ อยากต่อที่ 15B เจ้าของเขามาหรือยังปะเจ้าของเขาปะโอเคไหมอะถ้าเราจะซื้อแค่ 15B ตอนนี้เจ้าของหายไปไหนแล้ว อ่ะเดี๋ยวพิมพ์อีกรอบนะคะ ไม่รู้เจ้าของเขามาหรือยังนะ ไม่ยอมมาเฝ้าบูธเลย เขาต่อ 24 billion นะเขาคงจะมาซื้อเหมือนเรานะคะ แต่เขาจะซื้อในราคา 24 billion แน่เลยอะแต่เราอยากจะซื้อแค่ 15 billion อะต่อไปครึ่งหนึ่ง แต่เจ้าของไม่อยู่แล้วนะคะ ไม่รู้ เอ้ย เจ้าก้อนหินนี่ก็น่ารักนะ ราคาไม่แพงด้วยนะ หาเจ้าของบูธเมื่อกี้ไม่เจอแล้วนะคะ เขาไม่อยู่แน่เลยค่ะทุกคน เขาน่าจะ เปิดทิ้งไว้นะคะ โอ้อาจจะหลับไปแล้วด้วยนะคะ ท้อจังเลยอะ่ะ ไม่มีใครขายตัวใหญ่อีกแล้วด้วย มีแค่ตู้นี้ตู้เดียว จะซื้อ 30 billion มันก็ แพงเกินไปนะคะ ขอโทษด้วยนะคะทุกคน เราคงต้องหาตลาดใหม่ ไปกันเลย หวังว่าจะได้ตัวสวยๆ เป้าหมายของเราตอนนี้ก็คือ อยากได้ตัวใหญ่ แต่ว่าราคาแบบ พอคุยกันได้ ช้อปปิ้งหลายตลาดแล้วยังไม่ได้เสียตังค์สักบาทเลย โอ้โห เสียดายตัว Hack Cat เมื่อกี้นะคะ โอ้ มาดูตลาดนี้นะคะ คนเยอะมากเหมือนกันนะคะเนี่ย เขาไปมุงอะไรกันตรงนั้น ไม่เห็นมีใครขายอะไรเลย โอเค มาดูกันตรงนี้ดีกว่านะ อุ๊ย อันนี้ขาย 9 billion น่ะ ลองต่อตัวนี้ดูนะคะ เราจะลองต่อสัก 6 billion นะคะ ลองดูว่าเขาจะแบบว่าสนใจข้อเสนอเราไหมนะคะ ก็บอกไปเลยว่า อุ๊ย มีคนมาขอซื้อ 8B ไม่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  เฮ้ย อย่าทำกันงี้ดิ 8.6B นี่เขาต่อลงมา 8.6B เขาจะซื้อ 8 billion นะคะ แต่ว่าเจ้าของไม่ยอมขายแฮะ ทำไมล่ะ เขาไม่ยอมขายจริงๆนะเนี่ย หรือว่าเมื่อกี้เราต่อเยอะเกินน่ะ คนนี้ก็ตื้อก็จะเอาให้ได้ 8 billion ให้ได้ เขาบอกว่าเขาจะขายแค่ 8.5 billion นะคะ 8.5 เท่านั้น อ้าว มีคนซื้อไปแล้ว ยินดีด้วยแล้วกันนะคะ ได้ราคาดี <laughs> เป็นการต่อรองนะคะ ก็เป็นการต่อรองราคาที่ดีนะคะ โอเค พลาดไปอีกแล้วตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรค่ะ แต่เมื่อกี้ก็ราคาเราเข้าใจแหละ เพราะว่ามันเป็นหลักแบบ billion นะคะ หาตลาดอื่นแล้วกันค่ะ เราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะหาซื้อตัวใหญ่สักตัวนะคะ ซึ่งก็ควรเป็นตัวใหญ่ที่ราคาสมเหตุสมผลเนาะ เมื่อกี้เขาก็ขายราคาค่อนข้างดีแล้ว แต่ว่าเราขี้เหนียวไปหน่อย ก็เลย อาจจะแบบต่อลงไปเยอะเกินไปอะนะคะ ซึ่งเราก็เข้าใจได้นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะ ตัดสินใจให้ไวมากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นการช้อปปิ้งครั้งแรกของเราเลยนะ ที่นี่เขามีตัวใหญ่เยอะมาก นี่คัพเค้กคัพเค้ก อันนี้ก้อนหิน ก้อนหินกับคัพเค้กเต็มไปหมดเลยค่ะ อยากได้ เอ้ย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  ไม่รู้สึกว่าเราขายถูกไปเลยล่ะคะทุกคน มาช้อปปิ้งนี่ก็ยากเหมือนกันนะคะ ตัดสินใจยากอะ่ะ แถมยังต่อราคาไม่ค่อยเป็นด้วยนะคะ โอ้เจอแล้ว โอ้ แพงกว่าบูธที่แล้วที่เราถามอีก ไปดูบูธอื่นกันก่อนแล้วกันนะคะโอ้ย มีตัวเพนกวินด้วย โอ้โห ขายแพงมาก ไปดูฝั่งโน้นกันนะคะ เผื่อจะมีตัวใหญ่ แต่เมื่อกี้มี Hack Cat นะ ค่อนข้างแพงเลย เริ่มเครียดแล้วค่ะทุกคน รู้สึกว่าไม่ได้สักตัวเลยนะคะ แถมยังต่อราคาไม่ได้เป็นเรื่องเศร้านะคะทุกคน มาตลาดครั้งแรกของเราเนี่ย รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ บางคนเขาก็ตั้งธงไว้ว่าเขาจะแบบขายเท่าไหร่อะไรแบบนี้อาจจะไม่ได้ต่อง่ายๆอย่างที่เราคิดนะคะ เอาจริงๆตอนแรกเข้าใจว่าเขาจะขายกันง่ายๆอะไรแบบนี้นะคะ พอต้องเปลี่ยนตลาดไปหลายๆรอบเนี่ยรู้สึกท้อนะ รู้สึกว่าจะขายเท่าไหร่ก็ยอมทั้งนั้นแหละ เปลี่ยนตลาดอีกแล้วรู้สึกเครียด มาดูกันนะคะว่าที่นี่จะมีตัวใหญ่ไหม โอ้ ตลาดฝั่งนี้ไม่มีอะไรขายเลย ตลาดฝั่งนี้มีขายด้วย ส่วนใหญ่เป็นตัว Exclusive นะคะ ไปค่ะ ตลาดที่ 100 จริงๆแล้วมันอาจจะยังไม่ถึงตลาดที่ 100 หรอกนะคะ แต่ความรู้สึกก็คือ น่าจะเป็นตลาดที่ 100 จริงๆอะค่ะ <laughs> รู้สึกเศร้า คลิปนี้มีแต่ความเศร้า โอ้ ขาย 15 เหรอ สีทองด้วยค่ะ น่าสนใจนะ 15 Billion นี่ก็โอเคสำหรับ Huge Cat นะคะ ถ้าปกติเนี่ยจะ ถ้าไม่ใช่สีทองก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 เราอยากได้ตัว Golden บอกเขาไปว่าเราจะซื้อตัว Golden ในราคาเท่าไหร่ อันนี้เราจะไม่ต่อโหดนะ <laughs> รอบนี้จะไม่ต่อโหดแล้วนะคะ ราคา 12 Billion นะ จะขายไหม Overprice มันไม่ได้ over เลย คือมันเป็นตัวสีทองไม่ใช่หรอ เนี่ย คนจะขายเขาบอกว่าเขาไม่รู้ราคา ว่าราคากลางมันจะประมาณเท่าไหร่ สงสารเขาอะเขาไม่รู้ว่าราคากลางมันเท่าไหร่ มีการประมูลกันเกิดขึ้นนะคะ ดูว่าใครจะได้นะคะทุกคน ตื่นเต้นน่ะ เหมือนประมูลราคาเลย นางจะขายที่ 11 หรือ 11.5 เอาเรายอม เอาขายไปแล้ว กดไม่ทัน เราพลาดอีกแล้วเหรอเนี่ย เอามีอีกตัวเฉย ซื้อดีไหมอ่ะ ทุกคนคะ เราจะตัดสินใจซื้อน้องก้อนหินสีทองนะคะ ในราคา 12 Billion นะคะ คิดว่าราคาโอเค ซื้อเลยแล้วกันนะคะ ซื้อไปแล้วในราคา 12 Billion นะคะ เย้ ได้แล้ว ในที่สุดนะคะ เราก็ได้ตัวใหญ่เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวแล้วค่ะ เป็นน้องก้อนหินสีทองนะคะ น่ารักมาก พาไปแล้ว พาไปเลย ในราคา 12 Billion นะคะ โอ้ ตอนนี้ตังเราก็ลดหวบเลย โอเคค่ะ ได้น้องตัวใหญ่เพิ่มมาอีกตัวแล้วนะคะ น่ารักไหม งั้นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เสียตังค์แล้วสบายใจจัง